สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ฟรีนนะคะ
เบกกี้นะคะ
ค่ะวันนี้เป็นไงปิดกล้องแล้ว
เย้
อุ้ย อุ้ยรู้สึกรู้สึกดีเนาะ
<laughs> รู้สึก
แต่ก็ใจหาย
ใจใจหาย
เออดีแต่ใจหาย
นิดนึงแบบเพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน ถ้านับเป็นเดือนก็เหมือนถ่ายหนึ่งเดือนเต็มๆจะยี่หกยี่เจ็ดวัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใจหายค่ะก็ ทาง สิ้นสุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มอนกับคุณสามก็
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
อ่ะวันนี้ก็มีซีนใหญ่ด้วย
ค่ะ
ใช่โอ้ วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะเมื่อกี้แต่งหน้าก็แบบว่าเจอทุกคนที่ผ่านเรื่องราวด้วยกันมาทั้ง
คนเยอะมากๆยี่สิบคน
ใช่คนประมาณเกือบยี่สิบคนเมื่อเช้าค่ะทั้งในออฟฟิศครอบครัวพ่อแม
มีทุกคนเลย่ใช่
ทุกคนที่อยู่ในซีรีส์ก็คือรวมรวมกันหมดเลยวันนี้ค่ะ
อืมอ่ะพูดพูดถึงหน่อยคุณแบบว่ามาถึงวันสุดท้ายของการทำงานในในการถ่ายทำอ่ะ
ค่ะ
เรามีอะไรประทับใจกันและกันบ้าง
<laughs>
เป็นเรื่องถ้าสำหรับฟินฟินน่าจะเป็นเรื่องของของน้องน่าจะเป็นเรื่องสู้มากกว่าแบบ คือซีนแรกๆเราเจออุปสรรคกันเยอะมากว่าแบบ
อืม
เดี๋ยวน้องไม่ไม่ใช่ซีนแรกๆทั้งเกือบทั้งหมดที่ถ่ายมาเดี๋ยว
อืม
เราผัดกันป่วยเราน้องเจออุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตอนที่น้องขาหักน้องก็แบบโอเคสู้มาถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแรกๆที่เรายังไม่ค่อยลงล็อกกับตัวละครเท่าไหร่ก็จะแบบมีงอแงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็พัฒนาตัวเองแล้วก็
อ่าใช่ ใช่
เรียกว่าเราคุยกันแล้วก็ปรับ
ปรับความเข้าใจอะฮะ
ปรับความเข้าใจกันเยอะมากๆใช่ค่ะก็ ตรงนี้
ของพี่ฟินก็เหมือนกันก็เรื่องสู้เหมือนกันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะการที่เป็นคุณจ๋ามันไม่ง่ายเลยมันห่างจากพี่ฟีนแบบ
สุด
มากๆอ่ะมันทำให้แบบ เราต้องเข้า character ที่ ที่ยังไม่ใช่เรามันก็อาจจะ
ๆอืม
เนาะแล้วก็รู้สึกว่าพี่ฟีนสู้มาเราก็ตอนนี้ก็ทำทำได้ทำได้แล้วอ่ะเออ
ทำได้เราทำได้ค่ะทั้งคู่
เก่งมากๆค่ะ
เหมือนกันค่ะ
อืม อ่ะอีกไม่กี่วันแบบว่าซีรีส์เราก็จะได้ ออกเดินทางจริงๆแล้วเพื่อให้คนอื่นได้ดู
<laughs>
เราเราอยากบอกอะไรกับคนดูบ้าง
จริงๆฟินอยาก ให้ทุกคนได้ได้เห็นความตั้งใจดีกว่าทั้งเรานักแสดงทุกคนแล้วก็ผู้กำกับทีมงานเอาเป็นว่าทุกคนแบบทำงาน
ใช่ ทุกคนเต็มที่
ใช่ทุกคนเต็มที่มากๆแล้วก็ตอนนี้ก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครแล้วก็รอติดตามว่าเรื่องราวใน GAPtheseries จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
อืม หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับเรา
ใช่ค่ะมันจะมีทั้ง ความสุขความเศร้าแล้วก็
ร้องไห้ไปแล้วกี่รอบ
ร้องไห้ไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยพูดไม่ได้
<laughs> ทฤษฎีสีชมพูปลอม
ทฤษฎีสีชมพูจริงๆ
อ่าเรียกได้ว่าแฟนๆต้องเตรียมทิชชู่ไว้ด้วยหรือเปล่า
เตรียมค่ะ
เตรียมบ้างไตพังบ้างค่ะใช่ตับไตพังนิดหน่อย
แต่เวลายิ้มก็คือยิ้มแก้มแต่กเลยอืม
ใช ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวรอดูว่าในซีรีส์จะ บอกอะไรเราบ้างให้อะไรเราบ้างค่ะก็จะไม่มันไม่ได้มีแค่แบบเรื่องความสุขความเศร้าอย่างเดียวแล้วมันมีเรื่องแบบครอบครัวมีเพื่อนมีการดำเนินงานของแบบตัวละครมีมีการในในการทำงานด้วยมีแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ จะเห็นมุมของการทำงานเยอะมากๆเหมือนกัน
ใช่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 ค่ะประมาณนี้
อ่าพูดถึงซีนที่เห็น official spoil มาแล้วเหมือนกันอย่างแบบซีนในสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นไงถ่ายนานไหม
ตอนนั้น
<laughs>
หนูลงสระกันสองรอบมีรอบรอบรอบแรกอะจะนานหน่อยเพราะว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่
เอ็น ซี ที่แบบว่า
ตามในนิยายแหละอ่า
ใช่ค่ะ แต่ว่ารอบที่สองที่ลงกันน่ะก็คือเที่ยงคืนแล้ว อุณหภูมิวันนั้นน่ะยี่สิบสององศาซึ่งเป็นวันแรกที่ประเทศไทยรู้สึกว่ามีลมหนาวเข้ามาณ
อือหือ
อืม
หนาวตั้งแต่นั่งนั่ง
วันนั้น หนาวแบบ
ยังไม่ลงอ่ะ
พอเที่ยงคืนปุ๊บก็แบบโอเค
ใช่
แต่แต่แต่นะตอนนั้นก็คือพยายามเหมือนทุกคนรีบ set up รีบทำอะไรให้แบบเร็วที่สุดเพราะว่าจะได้ save ว่าแบบโอเคเราเราเราจะได้ไม่อยู่ในน้ำนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงน้องเป็นไงคะ
กับซีนนี้เหรอ <laughs> หนาว
น้องหนาวแต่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 น้องน้องลงแค่แค่นี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมมันจะแบบ
หนาวมากขนลุกเลย ใช่ใช่ เพราะว่าหนูหนูต้องติด
ต้องใส่ hairpiece
hairpiece แล้วก็ถ้าลงน้ำหมดเลยก็คือไม่น่าอยู่ปะ
อืม
ใช่น่าจะหลุดใช่แต่ว่าพี่ฟินัทลงไปเลยทั้งหัวเลย
เพราะว่าอะไรเอ่ยต้องรอติดตาม
อ่า
อ่าแต่จะว่าไปอ่าล่าสุดคุณก็เพิ่งไปถ่ายซีนต่างจังหวัดกันมาเป็นยังไง
<laughs> ซีนที่ไปทะเลใช่ไหม
ทะเลเหรอคะอ๋อวิอากาศดีนะแบบตอนเช้ายังหนาวอยู่เลยแบบไม่เหมือนวันนั้นจะไม่มีแดดเลยด้วยซ้ำใช่ค่ะ
อากาศดี รู้สึกดีอะแบบอยากไปทะเลมานานมากๆแบบ ได้ได้อยู่กับทะเลแล้วคือมีความสุข
อืมอยู่กับพี่ฟิล์มมีความสุขไหม
อืม
มีสิ
เอ้ยแต่เห็นล่าสุดมีลงแบบแคปภาพจุ๊บก้งจุ๊บแก้มอะไรกันด้วยนะ ยังไงซี
มันเป็นมันเป็นซีนมันีเป็นในมันอยู่ใน
มันเป็นในซ น
อ๋อ
ซีนใช่ก็เลยแบบ
เห็นว่ามันน่ารักด
น่ารักดีก็
ี
ใครน่ารักน้องน่ารักหรือว่าคุณพี่น่ารัก
ทะเลน่ารักด
ทะเลน่ารัก
ี
ทะเลน่ารักดีเราสามารถ
อะไร
เห็นไหม
ใช้คำนี้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ทะเลน่ารักดีค่ะ
เอออ่ะ
อืม
งั้นให้สองสาวหน่อยสุดท้ายแล้วฝากแฟนๆหน่อยให้ติดตามซีรีส์เราหน่อย
อ่าค่ะก็
ค่ะ
ฝาก GAPtheseries ทฤษฎีสีชมพูนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะฝากติดตามตัวละครสามม่อนแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วยนะคะพวกเราทีมงานนักแสดงแล้วก็เอ่อผู้กำกับทุกคนตั้งใจมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวฝากเป็นภาษาอังกฤษ
ได้ค่ะ
ออกอากาศวันแรกวันที่
สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ค่ะ
สิบเก้า
ช่องสามกดสามสิบสามเวลาห้าทุ่มนะคะ
อ่าย้อนหลังในทางไหนจ้า
Idol Factory ค่ะ YouTube Channel
อ่า
เก่งมากค่ะ
ฝากแฟนๆด้วยนะคะ
ใช่
เอ่อแล้วก็เดี๋ยวฝากเป็นภาษาอังกฤษให้
ได้ค่ะ
ได้เอาเลยจ้ะ
So we would like to leave GAPtheseries in your heart. Um, we're finally at the last cue after all the hard work and many, many, how do you say, like problems like being sick or having <laughs> accidents or so many things. Um, but we're finally there, and thank you guys for always supporting us. And see you guys on nineteenth of November. You're gonna get to see Salmon and all the other characters. Thank you.
อ่า
บ๊ายบาย
ค่ะอยาก